ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการบำรุงรักษาเพจฮีทนะครับ อุปกรณ์ที่ช่วยใน เป็น เครื่องมือ เป็นเครื่องประเภทหนึ่งนะครับ ที่ช่วยในการ จะเรียกว่าการพาสเจอไรส์ก็ได้นะครับ ซึ่งมันสามารถลดอุณหภูมิ จาก 100 องศาให้เหลืออยู่ประมาณ 20 องศาภายใน 5 นาทีได้นะครับ โดยใช้หลักการการวิ่ง สวนทาง น้ำร้อนวิ่งสวนทางกับน้ำเย็นนะครับ แต่มีวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งที่ เป็นภาพกราฟิก หลักการทำงานของเพจฮีทนะครับ แต่วันนี้เราจะพามาดูการถอด เช็ค รอยรั่วนะครับ เช็คความแอ่นความโก่งของแผ่นเพจนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้เครื่องใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เมื่อมันใช้งานไปนานมันก็จะถูก drop ลงไปนะครับ เพจฮีทตัวนี้เป็นเพจฮีทที่ ใช้อยู่ที่ 500 ลิตรต่อชั่วโมง หรือ 500 กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ เราค่อยๆถอด เรียงตามหมายเลขทีละแผ่นนะครับ แล้วก็ต้องเช็คดูทุกแผ่นว่า ซีลมัน มีการบุบ หรือ เกิด รอยรั่วหรือเปล่านะครับ ซึ่งในการถอดนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะถอดบ่อยบ่อย มากนะครับ ก็ มันจะขึ้นอยู่ ว่า เราใช้งานประมาณ 6 เดือน แล้วต้องมีการเช็ค 1 ครั้งนะครับ ว่า อุปกรณ์มันมีการสึกหรอหรือเปล่า ซีลมันรั่วหรือเปล่านะครับ หรือ เนื้อของอาหารมันไหลช้าลงนะครับ เราต้องได้ทำการถอดออกมาล้างด้วยเคมีนะครับ ตัวนี้ผมเพให้ดูนะครับ เพราะว่า มันจะเยอะมากนะครับ เราค่อยๆถอดออกจากทุกแผ่นนะครับ จนกว่าจะครบทุกแผ่นนะครับ ถอดออกมาเช็ค แล้วก็ใช้เคมีล้างหรือน้ำอุ่นล้างนะครับ แล้วก็ค่อย ประกอบเข้าอย่างปาณีตนะครับ ก็ลองดูตามวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เมื่อเราถอดออกจนครบแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มจะใกล้จะหมดแล้วครับ แล้วก็ทำการเช็ค แล้วก็เช็คให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้น้ำอุ่นหรือเคมีล้างนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปทีละแผ่นอย่างละเอียดนะครับ ตัวไหนที่ซีลมันขาดมันอะไรเราก็เปลี่ยนนะครับ ห้ามสลับเบอร์โดยเด็ดขาดนะครับ ขั้นตอนการประกอบเข้าไปนะครับ ต้องมีความพิถีพิถัน เช็คดูความโก่งนะครับ ถ้าเกิดแผ่นมัน ไม่ได้แล้วมันโก่งแล้ว เราก็ต้อง ทำการเปลี่ยนแผ่นเพจใหม่นะครับ ไม่งั้นจะทำให้ เนื้อของอาหารกับน้ำที่มันวิ่งสวนทางกันเข้าไปผสมกัน และจะทำให้ ชิ้นงานของเรา เนื้องานของเรานะครับ ทำการเสียหายได้นะครับ ในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่มีความละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะเพย์บิวให้นะครับ เพราะว่าวิดีโอมันมีความยาวนะครับ แต่ ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปนะครับ ห้ามสลับแผ่นนะครับ โดยเด็ดขาดนะครับ ย้ำนะครับ ห้ามสลับแผ่นนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ จนจะจบวิดีโอนะครับ ครับให้เรานำใส่แผ่น ซีลนะครับ เข้ามา จนกว่า มันจะครบทุกแผ่นนะครับ ค่อยๆใส่มาจนครบทุกแผ่นนะครับ ตัวนี้ผมเทจริงให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เทมันวิดีโอมันจะมีความยาวมากนะครับ แล้วเราก็ค่อยใส่แผ่นอีกด้านหนึ่งนะครับ เข้าไปนะครับ ระวังนะครับ อย่าให้ซีลมันแลบออกมาหรือมันปิ้นครับ ทุกตัวนะครับ ต้องตรวจเช็คดูให้ดีนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเสร็จนะครับ ใช้แหวนแล้วก็ใช้น็อตขันนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือห้าม ในการขันห้ามให้มันเอียงโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็มันจะมีค่าที่ทางโรงงานเขาเซตมาให้นะครับ ว่า ขันบีบอัดแน่นเท่าไหร่นะครับ โดยใช้ เวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ เป็นตัววัดนะครับ วัดอย่างละเอียดนะครับ เพราะว่า มันจะเพี้ยนไปแม้แต่ 0.5 มิลลิเมตรไม่ได้นะครับ จะทำให้ เพดฮีทนะครับ เมื่อถูกใช้งานแล้วมันจะแตกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สำคัญนะครับ ต้องติด delete นะครับ วาล์วนะครับ ไว้นะครับ เมื่อแรงดันเกินให้มันบายพาส ครับ ทิ้งก่อนที่ อุปกรณ์ของเราจะเกิดการเสียหายนะครับ หรือซีลแตกนะครับ ต้องค่อยๆขันนะครับ ต้องค่อยๆขันนะครับ ขันให้เข้าไปอย่างสม่ำเสมอนะครับ สลับกันนะครับ ต้องมีความใจเย็นนะครับ ในการขันนะครับ นับจำนวนรอบในการขันทุกครั้งนะครับ นะครับ ห้ามให้ แผ่นตัวนี้แอ่นโดยเด็ดขาดนะครับ ครับก็ขันอัดให้แน่นนะครับ ก็ เอามาให้ดูนะครับ การถอดเพดฮีท ว่าถอดยังไง แล้วออกมาล้างดูว่ามันมี พวกคราบไขมันหรือในตอนเราล้างระบบมันไม่สะอาดหรือเปล่านะครับ แต่ต้องมีความปราณีตนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มี ความชำนาญในการรื้อไม่ควรที่จะไปรื้อเองโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าเกิด ไม่เคยถอดออกมาแล้ว เมื่อเราถอดมาแล้วเราประกอบเข้าไปมันจะทำให้ มันเกิดการเอียงหรือบิดงอของแผ่นเพจได้นะครับ ก็ ผม ก็เอามาดูให้ ก็ น่าจะได้ความรู้ประมาณหนึ่งนะครับ หลักการถอดออกมาดูแลบำรุงรักษานะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดโอกาสหน้ามีอะไรมาให้ดูก็ จะทำมาให้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ